มีผีคำพงเลยเว้ย
สิงคโปร์เมเกม
เสียงเฮียอะไรอ่ะ
เสียงกูอะ
อะไรมึงอะไรมึง
เสียงไม่ก้องไอ้เหี้ย
เกมโคตรมืดไอ้เหี้ย
แจ็คแจ็คมึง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 เอากดโทรศัพท์ขึ้นมาดิแม่งโคตรแสบตา
บอกแจ็คแม่งบิดคอหนีกูเหี้ย
ปิดดิปิดดิปิดเอาไหม
ขังกูใจในห้องน้ำเว้ย้
โอ ย ไปไปด้านนอกไปด้านนอกคนนึงไปด้านนอกคนนึงใครไปอ่ะ
เข้าห้องนอน
ใครไปหรอใคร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 จะไปด้านนอกส่งตัวแทนไป
อะไรวะเนี่ย
โอ้เลยออก
ไปเองกูไปเองมามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวเปิดไฟได้นี่ไม่เปิดไฟกันนะ
เออ
เรายังสวดมนต์ไม่เสร็จเลยเหรอ
ตาม
เฮ้ย
เฮ้ย
จัมสเกร์เหี้ย
กูตกใจ
จำสเก
ก็ไม่ตกใจผีแต่กูตกใจเสียงแน่เนี่ยก็ดังเลยไอ้สัตว์
ไปไปไป
ใครปิดประตู
เออไปสวยสวยสวยไปไป
เย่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 เปิดประตู
ไปไปไป
อย่ากวนตีนมึงอะ
ไม่มาไหนมาทำมึง มึงออกมึงออกมาก่อนดิมันเสร็จแล้วนะตรงนั้นน่ะ กลับมา
ไอ้แจ็คตัวเหี้ยแจ็ค
เฮ้ย
มันขึ้นรถเหรอ
แจ็คลูฟี่ไอ้สัตว์
เฮ้ย
อีลูฟี่
<laughs> ยืดแก
อีลูฟี่
เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์ไอสัตว์ ไล่กูไล่กู
ใครมาดูดิใครมาดูดิ
แจ็ค ลูฟี่ไล่มึงอยู่
เดี๋ยว
วิ่งไอ้เหี้ย ไปไหนวะ
ไอ้ผีกระสอบทรายมาผีกระสอบทรายมา
ไอ้เหี้ยกระสอบทรายมาไอ้สัตว์
โอ้ยแม่งกระโดด
ปิดหนีมัน
เอาหาย
ปิดหนีปิดหนีมันปิดหนีมัน
ตาย เหมือนหล่ออะครับ
แม่งแม่งท่องใส่ผีกระสอบ
โอ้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 
เอาแม่งตาย
ไอ้เหี้ยชีวิตหายหนึ่งชีวิตว่ะ
โอ้แจ็ค
ไอ้ตัวอะไรในห้องน้ำอ่ะ แจ็คเพื่อนมึงในห้องน้ำมาแจ็ค
ไหน
บอกเฟิร์สแล้วนะ
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ไหนวะ
อะไรมึงไม่เห็นตัวอะไรเลย
อืม
มึงเห็นเฮียอะไรไหมเนี่ยตัวหน้าแดงๆเนี่ยเฮียมึงเห็น
เฮ้ย คำคง
<laughs>
ไปละไอ้สัตว์เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
เหี้ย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 
กูเข้าป่ากูเข้าป่าละ ไอ้เหี้ยติดเหี้ยเนี่ย
รอกูก่อน รอกูก่อน
ข้ามสะพานไม่ได้วะ
ไปดิไปดิเออไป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 
คาน คาน go this way
โอ้โหทำไมอ่ะ
ไปไม่ได้วะ
ไปหลังบ้านไง
ขี่รถ
<laughs> เออไปไปไปกลับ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  ที่ยังมาต่อยยางมา
เฮ้ย
มีผีเหรอ
ต่อยแมนไอสัตว์
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขโมย เขมรดำไม่ใช่เขมรเอ้ยมึงกดอีตรงตรง
อะไรวะ เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันมันเต้นฟอร์ดไนเยอะไอสัตว์
ใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวอะ
เฮ้ย อ่าบิดเลย แข็งเลย
โอ้ตาย
เสียงมันโคตรเหี้ย
ตาย
ไอ้
หาทางออกดีว่ามึงว่ามึงวิ่งหลบผีกันทั้งเหี้ยอะไรอ่ะ
ตัวอะไรวะตัวสีขาว
ไอ้เหี้ยผีลูฟี่แจ๊บมึงกลัวอะไร
มันจะกระโดดใส่
กดอีตรงนั้นได้ไหม
กดเอียมันลูฟี่ไปหามึงอะ
อุ้ยอุ้ย
ไข่เดินหมัดยาง ไข่เดินหมัดยางยืดไอ้เหี้ย กูสวดมันมาละ
เฮ้ย
แจ็ค
มึงกลับมาตรงนี้ก่อนดิ
ปัดเป่าผี
กู มาโต
โอ้ย
โอ้ไม่ตายผี มึงตายกับผีไอ้เหี้ยลูฟี่ก็หมดเลยไอ้สัตว์ มึงตายกับมันบ่อยจนมันจนมันหายไปแล้วไอ้เหี้ย
ตามมาตามมา
กูมองเหี้ยไม่เห็นเลย
เดี๋ยวตรงไปก่อน ตามเส้นทางไปแม่งอย่างมืดเลยไอ้เหี้ยระวังมึงระวังผีกระสือนะ ทางไหนดีซ้ายหรือขวาไปขวาไปขวา
ตรงกลาง
ขวาร้ายไม่ดีนะ
ตรงกลางตรงกลาง
ตรงกลางตรงกลาง
เฮ้ย
เอ๊ะตกใจ
กูกระดูก
กูถ่ายรูปเลย ขโมยของด้วย
ดาบ มันอะไรเนี่ย
ที่กระสือไอ้สัตว์แม่งจมดิน ไอ้ไปมาแล้ว
ไหน
เฮ้ย
<laughs> หน้าก็เหี้ยเลย
กระสือในอายนี่กระสือในอาย
เฮ้ยเหี้ย
แม่งติดกับกู
อ่ะ
แม่งติดเก้าอี้ไอ้สัตว์
กระสือในอาย
เอ้ยมันกระโดดได้มันกระโดดได้
เฮ้ย
แจ็ค
เฮ้ย ตายนะ
แม่งเอ๋ออะไรไอ้สัตว์
เฮ้ยรอเวลาหมดดิปัดเป่าทีละคนดิบักห่านี่
<laughs>
เฮ้ย แม่งติดบั๊กไอ้คนโง่อะ
ไอ้ลบดูผีได้อย่างเงี้ยเหรอ แม่งบินได้ไอ้สัตว์มึงดูเลย
กระสือไทยไม่เป็นแบบนี้นะกระสือไทยมันไม่เป็นแบบนี้ โว้ย
แม่ง แม่งกลัวจัดเอาเอาเอาไข่โดนกระสืออม
เฮ้ย
โอ้ยแจ๊ค
เอามาเอา
อยู่กับลูฟี่หมวกฟาง
ไข่โยลูฟี่ไอ้เหี้ย
ไปด้วย
ไป
เอ้รู้
ตาย
แบตโทรศัพท์หมดแต่มึงกล้องเร่งไฟไม่
มามามา ไอ้เหี้ยแบตหมดไอ้สัตว์
ไฟไม่ตามตัวไอ้สัตว์
ไฟไม่ติดอ่ะ
เนี่ย
ในไข่
ไม่ได้ยินเสียงผีเหี้ย
ไม่เห็นเลยเหรอ
เฮ้ยกระสือไอ้เหี้ยกระสือ
ไม่เห็นเลยเหรอ
ไอ้มึงเจอ มึงระวังโดนอมทะลุบ้านตายนะไอ้เหี้ย
ระวังอะแดกระวังอะ
อมแบบใหม่ว่ะ
<laughs>
เสียงเฮียอะไรเว้ย
เฮ้ยอีผีเคี้ยนี่แก
กระซื้อ
ปัดเป่าแล้ว
ทำไมกูวิ่งไม่ได้วะ
โดนผีเลย
อืมวิ่งไม่ได้เหมือนกัน
โดนคำสาปแล้วมึง
บ้านไสยเวทวะ
<laughs> โกโจไอ้เหี้ย
ปัดเป่า
ผีแม่งใช้บอลม่วงไอ้สัตว์
ไม่มีเฮียอะไรเลยอ่ะไป ไปเราออกไปเราออก
เฮ้ยหมูว่ะ
<laughs> บอกแจ็คหยิบ
เอา
บอกแจ็คขโมยบอกแจ็คหยิบหมูทั้งตัวไปเลยไอ้เหี้ย
โอ้ โอ
โอ้
้
อะไร
แล้วหมูหายไปไหนวะ
แม่มึงไม่จับกูเจอหน้าประตูไอ้เหี้ยไอ้สัส
เฮ้ย
ไปออกไปออก
มันสกีอีกแล้วโอ้
กูได้แผ่นไม้มาว่ะ
แม่งกูโดนกูตกใจ
ตาย
เมาส์ขึ้นฟ้าเลยอ่ะตามมาตามมา
กูได้ กูได้แผ่นกูได้กูได้แผ่นไม้มาว่ะเมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะเจอ
เดี๋ยวกู
Green Baby วะเหรอ
กินเลยพี่
อะไร อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะบ้านเฮียเนี่ยที่เดิมปะ
บ้านเดิมไอ้สัตว์
กลัวโดนหลอกเนี่ยทางอะไรเนี่ยบ่อน้ำเฮียอะไรเนี่ย
ผีกระสอบทรายอะ
บ่อน้ำบ่อน้ำอาลี บ่อน้ำ
เฮีย
เฮ้ย
รอยเลือดว่ะ
อะไร
ถ้าขโมยหมูเลย
เฮ้ยหมูโอ้ย
เฮีย
กระสือกระสือกระสือ
กด E เลย
ค้างเลย
<laughs> แม่งกันบอกใจโดนกระสือเลยเฮียแม่งคอมค้างที่แม่งลอยได้ไอ้สัตว์
เอ้ยตามตามตามทางมาต่อตามทางมาต่อเอ้ยมีบ้านอีกหลังนึงว่ะ กลัวกลัวมีของลับอยู่มีของลับ
มีกินเบบี้อะ
อะไรอ่ะกุญแจอีกแล้ว
อะไรครับ
เอ้ยตัวเฮียอะไรเต็มเลยอ่ะเอ้ยฝั่งเอ้ยฝั่งนู้นกูสแกนเห็นอะไรไม่รู้ว่ากูโปรอ่ะ
คุยในเว้ยไกลนู่นอะ
ฝั่งนู้น เออทุกคนมาเร็วทุกคน
ไอ้กูเห็นตรงตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีกูได้อัน
อุ้ยแม่งทิ้งกูไว้คนเดียวทำไง
อันนนขี้สาม ไอ้เหี้ยกินเบบี้ไอ้สัตว์
กุญแจแม่งจะเยอะเกินไปแล้ว
กินเบบี้
<laughs>
<laughs> แล้วกูจะกินเบบี้
โอ้ยเหี้ยเนี่ย
กินเบบี้ไอ้สัตว์
ทำยังไงอะ
<laughs> กูเจอกินกูเจอกินเบบี้ปัดเป่าไม่ได้ไอ้เหี้ย
ปักเป่าไม่ได้วะ โอ้ยเข้าบ้านเข้าบ้าน
แจ็ค
โอ้ยโอ้ยสองตัวผีสองตัว
ลูฟี่
กูตายกูตายอืม
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์โดนออกคาบ้านแม่ง
โล ฮีโร่ฮีโร่อันดับหนึ่งไอ้สัตว์
เอ้ยมันเกิดอยู่ไหนตาเดี๋ยวกูตก
ไม่รู้เจอกระสอบทรายด้วย
ใครไหน อุ้ยอะไรอ่ะที่บูชาพ่อไอ้เหี้ยมีไฟฉายด้วย
สตองแฟลชไลท์เยสของฟรีว่ะ
โอ๊ย
กระสอบทรายเต็มเลยไอ้สัตว์ เอาใครโดนกระสอบทรายต่อไอ้เหี้ย
โอ้ยกูก็ตายแจ็ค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 อย่าเพิ่ง
อ่าน
แม่มึงอะผีแชมป์จัด
กูใช้เดียวละ
มอง
เร็ว
ได้กูเจอบ้านหลังที่สามไอ้สัตว์
เอ้ยมึงรีตัวก่อนเร็ว
สำรวจ ตอนนั้นเหรอ
เฮ้ยทุกคนลงมา อะไรมึงเฮีย
อะไรมึง ทิ้งกูนะมึงไว้ใจมึงละ
รีไหมนี่ อะไรมึงอะนี่กูแม่งไปตายเองโทษกูอีกไอ้เหี้ย
โดนผีเขียวไล่สัตว์ จบเกมยังวะ
อย่าง นานจังวะนานจังวะ
เฮ้ยลูฟี่สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ลูฟี่แจ็คลูฟี่ แจ็คร้องเพลงร้องเพลงเปิดวันพีแจ็ค
แอะ ร้องทำเหี้ยอะไรสัตว์
ไม่เห็นน่ากลัวเลยไม่น่ากลัวตรงคิดตะเพียนั่นน่ะ
<laughs> ใครใครกลัวผีลูกชิ้นเลยอ่ะ
อะไรวะ
เป็นไงแจ็คผีลูกชิ้นเมื่อกี้ละ เฮ้ย
ไอ้หมอกู take a photo เฮียอะไร
มันบอกมันมันบอกกูหาโกโจมันบอกกูหาโกโจแต่หาแต่
ว่า
sorcerer น่ะ
คือฟิลซอสเซอร์ไปไปตรงต่อตรงต่อตรงต่อนี่ไงทางเนี้ย
เปิดทีวีได้ปะ
อุ้ยเสียงอะไรวะ
บอกแจ็คเปิดทีวี
ตลกเหรอ
ทำสเกม
ตลกเหรอ
ตลกมาก
บอกแจ็คมา
โคตรตลกเลย
อ่าได้รอรอกูนะมึงได้
มึงไปไหนแล้ววะไอ้สัตว์
อยู่นอกบ้าน
เอออยู่ไหนไปไหนแล้วเนี่ย
ไหนทางวะเอ้ยอะไรอ่ะ
เฮีย เฮียอะไรเฮียหมูไอ้สัตว์ เฮีย กระซือ
เฮ้ย
เอา jump scare เฉยเหรอ
อ้า
จำได้แกเฉย
คำปงจัดนะครับเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
ไปไหน
มันโดนเด็กมันโดนเด็กเขียวล่างคิด
พ่อเรียกพ่อแม่เรียกไอ้เหี้ย
โอ้เฮ้ยรีตัวโทมัสรีตัวโทมัสรีตัวรีตัวเลยทุกคนรีตัวเลย
ทำไมอ่ะ
จำ จำทางมาอยู่
แล้วทำไงให้มันจะฆ่าตัวแล้วทำไงให้มันจะฆ่าตัวตายเขานะ
ทุกคนรีตัวเลย มึงล่อผีมาหามันดิ
เดี๋ยวกูหาเดี๋ยวกูหาผี
รอเล่นรอเล่น เจอบ้านหมอผีละเจอบ้านหมอผีละ
เดี๋ยวกูโล
รอมันมา
เดี๋ยวกูโลไปเด็กกับมันกัน แม่งหน้ามันตัวละครในเกมเพี้ยแม่งน่ากลัวผีอีกไอ้สัส
โอ้ เฮ้ยมาแล้วป่ะเสียงแบบนี้มาแล้วว่ะ
แม่งรู้ได้ไงวะ
กูว่าใช่ เนี่ยเป็นไงไอ้เหี้ย
เสียงเสียงเสียงประตูไงไอ้สัตว์
มันเฮ้ยเฮ้ยอะไรจ้องหน้ากูไอ้สัตว์
เฮ้ยตกใจกูไอ้เหี้ยแจ็คแจ็คมึงดูกูแจ็คมึงดูแจ็คแจ็ค
ทุกคนรีตัวทุกคน
แจ็คมึงดูกูแจ็คมึงดูกูมึงดูกูมึงดูกูมึงมองตากูมึงมองกู
รีตัวปักแจ็ครีตัว
เหี้ย เหี้ยตีลังกาหมุนตายไอ้สัตว์
ไหนมึงเห็นโคมไฟไหมมึงเห็นโคมไฟไหม
ไม่เห็นไอ้สัตว์แบบแม่งกูปรับภาพกากไอ้เหี้ย เขาแม่งไฟฉายไปตามตัวกูไอ้เหี้ยกูต้องการให้แบบสว่างไอ้เหี้ย
ปีนดูดิปีนดูดิปีนดูดิ
เดี๋ยวมึงจะโทจีไอ้สัตว์เดี๋ยวกูปีนเข้าไปตีแม่งไอ้เหี้ย
ปีเนอร์
มีตัวมีตัวไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ยเลย
เย็นแม่
เฮ้ยไอ้มึงโดดมึงโดดไปดิ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยซาตานตัวเหี้ยเนี่ย โกโจ
เดี๋ยวกูเอาโซ่พันเมตรพันคอแม่งเลยไอ้เหี้ยแต่กูเดี๋ยวกูหอกพลิกฟ้าแม่งเลยไอ้สัตว์
หมูโดนวะบูชาว่ะหมู
บูชาแม่มึงอ่ะ ใครระวัง
อืม
อ้าว ไข่โดนไสยเวทแล้ว <laughs> ไข่โดนไข่โดนไสยเวทไอ้เหี้ย
ที่ว่ามันปีนขึ้นมาไม่ได้อ่ะที่มันปีนขึ้นมาไม่ได้
เอาทีโพสเอา
ตายยังวะ ตายยัง เสื้อ
ไม่บอกกลับบ้านหรือหรืออยู่ต่อแจ็คแจ็ค
เอา
มึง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 นี่มึง
เดี๋ยวขอรีก่อนเดี๋ยวขอรี
มึงมึงดูหน้าตัวละครกู
เดี๋ยว
มึงดูหน้าตัวละครกูมึงลองหันมึงลองหันขึ้นฟ้าดูมึงลองหันขึ้นฟ้าดู
ที่
เออ
อืม
ว้ายตายไม่ได้แล้วนะครั้งเนี้ย
มึงลอง มึงลองหันมึงลองหันขึ้นฟ้าดูแต่กูทำไงมึง
ทาง เอ๊ะ
ครั้งนี้ตายไม่ได้แล้วนะ
เหี้ยเนี่ย
บอกแจ็คแม่งต่อ
ไหน
บอกแจ็คต่อโกโจอยู่ แจ็คทำอะไรแจ็ค
เราจะไปต่อ
ฮะ
ทำอะไรพอมดอันดับหนึ่งวะแจ็ค
ไม่มีอะไร
มันบอกให้เรากลับบ้านแต่เราไม่กลับไอ้เหี้ยเพราะกูรุ่นเลือดร้อนนะเหี้ยมีสองทางอีกแล้วไงดีขวาหรือซ้ายไปขวาก่อนไหมด้านหลังมีทางไปไหมเอ้ยด้านหลังก็มีทางไปเยอะเลยว่ะเอาไงดีวะที่ทางหลอกควายเหี้ย
ทางหลอกควายเฮียทางหลอกควายอะไรสัตว์ทางหลอกควาย
เนี่ยเนี่ยเห็นกูไหมเนี่ย อ่าได้ไอ้ก็หลอกไอ้สัสเอา
<laughs> เราฮะ
มีทางทางนี้ไม่หลอกทางนี้ไม่หลอกมีพระจันทร์เต็มดวงว่ะ
ถูกการน้ำตุนตาป่าเฮีย
ไปซ้ายก่อนไปซ้ายก่อน
โอ้ย
ได้
กด อีเลย
ก็ซื้อก็ซื้อก็ซื้อ
เฮ้ย
ใครใครแล้วไปไปละไปละเหมือนภูเขาด้านหน้าเลยอ่ะไม่เห็นอะไรเลยอ่ะพี่แต่ภูเขาอ่ะเอาไงดีวะ อุ้ย
ปีนเลย
อุ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
อุ้ย
พ่อพ่อใครเต็มเนี่ยถ่ายรูปเลย
อุ้ย
ศพเฮ้ยจำสกีอีกแล้ว
จำสกี <laughs> จำสกีอีกแล้ว
อุ้ยบ้านบ้านบ้านเว้ย กูว่าแบบนี้เอ้ยใคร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 ชีวิตเยอะเข้าไปใครใครชีวิตเยอะเข้าไปชีวิตชีวิตน้อยออกมา
เฮ้ย วัด
เสียงเหี้ยเหรอไม่มีเหี้ยเหรอ
หกหกหกซาตานโอ้ jump scare อีกแล้ว ตายเลย
ทำใจ
เอาตายเหี้ยเอาจิ๋วก็ตายไอ้สัตว์
ซื้อรถ
จู่ๆก็
ก็ซื้อรถ
jump scare
อยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบน
ไปวิ่ง
ไฟฉายมองไม่เห็น
กูไม่ทราบว่าผีเลยกูไม่ทราบว่าผีเลยกูตายไปเลยกูไม่ทราบว่าผี
เออ ขอขอปิด
เกิดอยู่ไหนวะเนี่ย
ไหนไอ้เหี้ย
แจ็คแจ็คกับโทมัสตายแล้วเหรอหรือว่าแจ็คแค่แจ็คตาย
เออ กูกับมันตายกูไม่ทราบว่าผีมาจากไหนไอ้เหี้ย
จำเฮียไม่ได้เลย
มาแล้วทุกคนรอดกันไหม
กูตายกูไม่ทราบว่าผีมาจากไหนกูก็ไม่อยากตายไอ้เหี้ย
กูรอดกูรอด
อ๋อมึงโดนผีกระสือ ผีกระสือไงเนี่ยผีกระสือเนี่ย
มันโผล่มาจากไหนไม่รู้ไอ้เหี้ยกูจะไม่มองเห็นมันเลย
บอกว่ามันอยู่บนหลังคาใครใครใครในบ้าน
แจ็คเราโผล่
ทีก็ซื้อสเตลเนี่ย
แจ็คเราโผล่มาเหี้ยตอนนี้
มึงจำ มึงจำทางเดินมาให้ได้นะ
กูจำไม่ได้อะไรไอ้สัตว์
แล้วกลับบ้านไหมหรือหาอีกสามรูป
หาเจอแถวๆมึงอะ
มันมันไม่มีแล้วมันหมดสุดทางแล้ว
จับเลยไหม
กู กลับเลยไหมเออกดกลับบ้านดิ
มันบอกให้กลับบ้าน
อุ้ยทางอะไรวะไปหนึ่งนะ ทางเนินขึ้นอะไรบางอย่างหรือทางหลอกควายวะน่าน น่าน กดกลับบ้านดิกดกลับบ้านดิ
นี่กูกูเดินกลับมาเจอบ้านแล้ว
อุ้ยเร็วจังวะอุ้ยไปนึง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 กูเจออะไรไม่รู้ อุ้ยยังไม่ถ่ายนี่ยังไม่ถ่ายเฮ้ยอันนี้มันทางหลอกควายนี่หว่า
ก็
ไอ้บ้านหาเนี่ย กดกลับบ้านดิกดกดกลับบ้านเลยกดกดกลับบ้านเลยไม่หาสองลูกพี่เกียรติ เร็วอยากเล่นอยากเล่น chapter สองต่อเร็ว
มันว้าพุ่งไปไหม
จะบอกมันนะบาบอ่ะรอก่อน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 อย่าเพิ่งกลับ
กูกลับไปแล้วไอ้เหี้ย